มาถ่ายคลิปเล่นอย่างนะ
ไมกี้
นั่งเลยลูก
จะบอกไมกี้
ใช่
ไมกี้จ้า
กอดอยู่ตลอดคือหนูโบกมือให้
อุ้ย ไมกี้จอม
อ๋อ
ตลอดเลย
ป่วนอะไรนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใจจ้า
อ้าวยายหน่วยก็ติดตาม
ติดตามด้วยขอบคุณครับเนี่ยครับตัวจริงเลยนี่
ที่ชอบไปหายายอะไรนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่
ใจ
โอ้อยู่ที่
<laughs> อยากจะลงน้ำอยากจะลงน้ำ
เนี่ยเจ๊หน่วยไงเจ๊หน่วยคิดไม่ออกอ่ะ
อ๋อนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ผ่านหาตลอด
เออถ่ายรูปให้หน่อย
เวลาไปอ่ะ
อ๋อครับ
โอ้ยโอ้ยขนลุกอ่ะ
บ้านหนูอยู่
นี่ก็อยู่บ้านแคหมู่สี่
ใช่หนูจำได้หนูเห็น
อ้าวเหรอ
ถึงบ้านหมอบดปวกครับหลังสีฟ้าฟ้า
โอ้นี่แหละนึกว่าชื่อซ้ำกันนะแบบ ชอบดูแต่ลืมโอ้
นี่แหละครับตัวจริงเลยเนี่ยที่ไปหายายเนี่ย
ยหายายน่ารักยายก็น่ารัก
ตามแล้วอ้าวอยู่บ้านแคเหมือนกัน
เหรอเออไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าได้แต่แตะดูแต่ไม่ได้
เอามังคุดสวยไหม ดูมังคุดเนี่ย
ดูรายละเอียดเท่าไหร่ตา
อันไหนดูดูมังคุด้นี่
โอ ยโอ้ยเนาะโอ้ยนี่เห็นตัวจริง
สวยมากขนเป็นสีทอง
แต่มา2-3 วันมาอยู่ลพบุรี
อ๋อครับ
เจ๊หน่วยคิดไม่ออกอ่ะ
มาว่ายน้ำแต่เช้าเล
ใช
คิดอะ
่
ย
ไรอยู่เนี่ยนะโอ้โหน่ารัก
ปกติว่ายที่บ้านแต่วันนี้
จ้ะเห็น
คือ
อ๋อ
อยู่
ขับผ่านแล้วเห็นว่ามันไม่สกปรกก็เลยจะลองเขามาว่ายดูเขาชอบว่ายน้ำเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยเหรอไมกี้ไงรัก
หล่อไหม
หล่อมา
ยายจังเลยหล่อมาก
ก
ตัวจริงหล่อไหม
ขนแบบ
นี่จะชอบดูแล้วก็ข้าวซอยข้าวนึ่งอะไรนั่นอีกอย่าง
ค่
อ๋อใช่ครับ
หนึ่งนะเดี๋ยวมันจะพันเดียวกัน
ะ
ดู
ไหม
พันเดียวกัน
ทำหน้าดูทำหน้าเนี่ย
เหรอ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดูทำ
ดูทำหน้าเนี่ย ดูทำเนี่ยดู
เขินเขินเขินเหรอ
เขินเขินอยู่
เขิน
เขินไหม
อายอาย
เหมือนยายไหมเหมือนยาย
เหมือนยายไหมนั่นดูดิ
เหมือนยายป่ะ
ดูเหมือนยายไหมดูแม่กันที่เหมือนยายไหม
เดี๋ยวทำ
ขอดูแม่เขาแทน
แป๊บ อ๋อดูกล้องโอ้
เขาดูแม่อยู่
ย
แม่
น่ารักอ่ะโอ้
เขาดูอะไรอยู่
ยเออเดี๋ยวเชื่อว่าได้เจอตัวจริงเออเห็น
ผมเอ๊ะใครเรียกไมกี้ตกใจเลย
บายบายตลอดเลยเวลาผ่านเห็นอยู่ว่าไปใช่หนู
ละเออแบบ ละ ละ เออไม่ได้
ผ่านยังบอกแฟนไงอยากเจออยากกอดอ่ะอยาก
จะ
โอ้โ
เจอ
ไปไหนครับ
กอดเลย
แบบอย่างเงี้ย
ห
อ๋อ
กอดเลยกอดแน่นๆเลย
กอดแน่นๆเลยเนี่ย
อยากกอดมาก
<laughs> กอดเลยนี่
นี่ทำเขินนะแพลว
เขินเขินเขินสาวเขินสาว
มอง อ๋อ
<laughs> ดู
อ๋อนี่ไม่กันเอ๊ะบอกอ๋อแล้วไปหาคุณยายไหมเนี่ย
น้องน่ารักอ่ะ
อาทิตย์นี้
คุณยายนั่นเนี่ย
ดูก่อนครับต้องถามแม่ตุ๊กว่าว่างไหมเพราะว่าแม่ตุ๊กหยุดวันอาทิตย์ไปทุกวันอาทิตย์
อ๋อ โอ้
คนสวยไหม
น่ารักมาก
ยังไงเหมือนยายป่ะ
เดี๋ยวเวลา
<laughs> มอง
อาบน้ำทีโอ้โห
เหมือนคุณยายป่ะโอ้
โอ
เป่าขนห้นู
2 ชั่วโมง
ยังบอกว่า
2 ชั่วโมง
เหรอเวลาเขากอดคุณยายกลัวคุณยาย
ใช่ครับต้องคอยจับ
เจอได้แต่บ๊ายบายไงคะแต่อยากเจอแบบอย่างเงี้ย
อยากเจอแบบนี้ใช่ไหม
อยากกอดอย่าง
มาได้
กอดเลย
เงี้ยอยากกอด
เลย
กอด
โอ้แบบจำ
อย่างเงี้ย
เลย
ได้เลยเล็กไว้กี่นึกว่าชื่อ
ถ้าเจอเรียกเลยถ้าเจอครับ
หนูเจอตลอดหนูเห็นแบบจะสวน
โอ้โหดูท่านนะ
ทำหน้า
เอ๊ะนี่
ดูเท้าดูตัวเบ
นี
โอ่
ลิ่ม
ไอ้งั้นโห
้สวยจังเลย
ดูนั่น
อ่ะ
เหมือนจะตัวเลย
ตัวจริงเลยหล่อมากหล่อมาก
เหมือนสิงโตไหม
แม่เข้ากอดได้เลย
กอดได้เลยครับไม่ทำอะไรใจดี นี่ถ่ายรูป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 
ใครจะหล่อใครจะเอาไปโชว์คุณยายด้วยนะนี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยโอ้ยดูรัก
รักตัวเองนะ เอ้ยดู
อยู่เป็นอยู่เป็น
นั่นเห็นไหมมันหล่อ
เป็นนะไมกี้อ่ะ
หล่อขี้อ้อน
เลยลูกฮะโอ้ยดูสิเนี่ย
ตัวใหญ่แต่ใจดีนะ
ผอมเชียวใช่ใช่
แค่นี้ก็หอบแล้ว
ยายถึงได้แบบดีใจเนาะเพราะว่ายายคิดถึงลีโอเนาะ
ใช่ครับเวลาไปรัก ใช่ แล้วเขาบอกว่ายิ่งเหมือนยิ่งไป
เนี่ย
ใช
ยิ่งเหมือน
่
เนี่ยโอ้โห
อุ้ยสวยมากน่ารักมาก
ครับปุ๊กปิ๊ก
จ้าว่ายน้ำนะคะ
ครับไปก่อนนะเจอเรียกได้เลยนะครับใครเจอทักเลย
เดี๋ยวจะเก็บผักบุ้งตรงนี้ไปให้เต่าเหมือนกันมันเก็บผักบุ้ง
มาเก็บผักบุ้งน้องเต่าจ้า
อ๋อไปไว้น้ำลูกไป
เออ